สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วในรายการกฎหมายใกล้คุณ วันนี้โจ้จะคุยเรื่องคดีอาญาบ้างค่ะ ในหัวข้อแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายเรื่องแจ้งความร้องทุกข์กันก่อนค่ะ การแจ้งความร้องทุกข์เกี่ยวกับคดีต่างๆ มีอยู่สองอย่าง คือ 1. การกล่าวโทษความผิดต่อแผ่นดิน 2. การร้องทุกข์ความผิดต่อส่วนตัว ดูข้อแรกก่อนนะคะ ก็คือความผิดทั้งหลายแยกได้เป็นสองอย่าง คือความผิดต่อแผ่นดินกับความผิดต่อส่วนตัว ความผิดต่อแผ่นดินเป็นความผิดต่อส่วนรวม ต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนทำให้สังคมได้รับความเสียหาย เช่น คดีปล้น ฆ่าคนตาย วางเพลิง กบฏต่อแผ่นดิน ความผิดเหล่านี้มีโทษสูงค่ะ ยอมความไม่ได้ ประชาชนหรือใครก็มีสิทธิ์กล่าวโทษ แจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ได้ ถึงแม้ไม่เป็นผู้เสียหายก็กล่าวโทษได้ค่ะ เช่น เราเห็นใครกระทำผิดปล้น ฆ่า แม้เราจะไม่ถูกปล้น ถูกฆ่า เราก็กล่าวโทษต่อตำรวจได้ ส่วนข้อที่สองคือความผิดอีกอย่างหนึ่ง เรียกว่าเป็นความผิดต่อส่วนตัว ก็คือความผิดอาญาที่มีผลเสียหายแก่เหยื่อเป็นส่วนตัว ไม่มีผลกระทบต่อประชาชนส่วนรวม เช่น ความผิดฐานยักยอก ฉ้อโกง หมิ่นประมาท เป็นความผิดที่มีโทษต่ำกว่าความผิดต่อแผ่นดิน กฎหมายจึงเปิดโอกาสให้คู่ความยอมความกันได้ค่ะ ส่วนข้อกฎหมายที่ควรรู้เกี่ยวกับความผิดต่อส่วนตัว ว่าจะมีความผิดฐานอะไรบ้าง ในกฎหมายไม่ได้เขียนไว้ค่ะ ว่าความผิดฐานใดเป็นความผิดต่อส่วนตัว แต่ให้ดูที่กฎหมายนะคะ ถ้ากฎหมายนั้นเขียนว่าความผิดใดเป็นความผิดอันยอมความได้ ความผิดนั้นเป็นความผิดต่อส่วนตัวค่ะ เช่น ยักยอก ฉ้อโกง หมิ่นประมาท เป็นความผิดต่อส่วนตัว เพราะกฎหมายเขียนไว้ว่าเป็นความผิดที่ยอมความกันได้ ซึ่งความผิดต่อส่วนตัวนี้ ถ้าผู้เสียหายต้องการจะดำเนินคดีต่อผู้กระทำผิด ก็ต้องแจ้งความร้องทุกข์ต่อเจ้าหน้าที่ ถ้าไม่ร้องทุกข์ ผู้เสียหายก็ไม่มีสิทธิ์ฟ้องจำเลยต่อศาล ขอย้ำนะคะ ความผิดต่อส่วนตัว ถ้าผู้เสียหายไม่ร้องทุกข์ ผู้เสียหายไม่มีสิทธิ์เอาจำเลยเข้าคุกค่ะ เว้นแต่จะฟ้องเองภายในอายุความร้องทุกข์ ส่วนคำแจ้งความร้องทุกข์ในคดีความผิดต่อส่วนตัว ผู้เสียหายต้องร้องทุกข์ และคำร้องทุกข์นั้นก็ต้องถูกต้องตามกฎหมายด้วยค่ะ คือคำร้องทุกข์นั้นต้องมีเจตนาให้ผู้กระทำผิด ต้องรับโทษตามกฎหมายด้วย ถ้าไม่มีเจตนาร้องทุกข์เช่นนั้น ถือว่าไม่ใช่คำร้องทุกข์ตามกฎหมาย ตัวอย่างนะคะ ที่เป็นคำร้องทุกข์ตามกฎหมายก็เช่น นางสาวแดงไปแจ้งความต่อตำรวจ ว่าถูกนายดำข่มขืน ขอให้ตำรวจดำเนินคดีแก่นายดำจนถึงที่สุด อย่างนี้ถือว่าเป็นคำร้องทุกข์ เพราะนางสาวแดงมีเจตนาให้นายดำได้รับโทษตามกฎหมาย อีกตัวอย่างค่ะ ที่ถือว่าไม่เป็นคำร้องทุกข์ เช่น ตามตัวอย่างแรก นางสาวแดงแจ้งความว่าถูกนายดำข่มขืน จึงมาแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน อย่างนี้ถือว่าไม่ใช่คำร้องทุกข์ เพราะการแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน แสดงว่าไม่มีเจตนาจะให้นายดำได้รับโทษตามกฎหมาย ส่วนเรื่องอายุความร้องทุกข์ในความผิดต่อส่วนตัว มีอายุความแค่3 เดือนนะคะ นับแต่วันรู้เรื่องและรู้ตัวผู้กระทำผิด ถ้าเกินเวลาดังกล่าว ถือว่าขาดอายุความร้องทุกข์แล้ว ตัวอย่างเช่น เหตุเกิดเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2563 ยังไม่รู้ตัวว่าคนร้ายเป็นใคร มารู้ตัวคนร้ายว่าเป็นนายดำ เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2563 อย่างนี้ต้องแจ้งความร้องทุกข์ภายใน 3 เดือน นับจากวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2563 คือจะขาดอายุความร้องทุกข์ในวันที่ 24 พฤษภาคม 2563 ค่ะ ซึ่งผลของการไม่ร้องทุกข์ ร้องทุกข์ไม่ชอบ หรือขาดอายุความร้องทุกข์ในคดีความผิดต่อส่วนตัว ผู้เสียหายได้รับผลเสียหายมากมาย คือผู้เสียหายไม่มีสิทธิ์ฟ้อง ผู้กระทำผิดต่อศาล อัยการจะสั่งไม่ฟ้อง ถ้าฟ้องไปศาลจะพิพากษายกฟ้อง เพราะผู้เสียหายไม่ได้ร้องทุกข์โดยชอบด้วยกฎหมาย ท่านต้องระวังให้ดีค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับเหยื่อในความผิดต่อส่วนตัว มิฉะนั้นคนร้ายจะลอยนวลเพราะความไม่รู้กฎหมายของผู้เสียหาย จำไว้นะคะ การร้องทุกข์ในคดีความผิดต่อส่วนตัว ที่มีคำว่า จึงขอแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน แสดงว่าไม่มีเจตนาจะให้ผู้กระทำผิดได้รับโทษตามกฎหมาย จึงไม่ใช่คำร้องทุกข์ตามกฎหมายค่ะ ดังนั้นถ้าท่านไปร้องทุกข์ในความผิดต่อส่วนตัว ให้ท่านอ่านให้ดีซะก่อน แล้วดูว่าคำร้องทุกข์ของท่านมีคำนี้หรือเปล่า คือคำว่า ขอให้ตำรวจดำเนินคดีแก่ผู้ต้องหาจนถึงที่สุด หรือคำว่า ข้าพเจ้าประสงค์ดำเนินคดีแก่ผู้ต้องหาจนถึงที่สุด การร้องทุกข์ของท่านจึงจะถูกต้องตามกฎหมายค่ะ จบแล้วนะคะ เรื่องแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน หากท่านมีข้อสงสัยไม่เข้าใจตรงไหน หรือมีข้อแนะนำประการใด ก็สามารถพูดคุยกันได้ด้านล่างเลยค่ะ ก่อนจากกันเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ